สวัสดีครับนะสวัสดี FC ต้องไบโอเทคครับผมนะครับมื้อนี้อยู่ฟาร์มของพี่เหลืองครับอิสระฟาร์มครับผมนะครับเอาโตแรกเลยมื้อนี้นะครับนะฮะปานตลาดนัดงัวครับพี่น้องครับนะฮะ
<laughs>
เปิดหัวจั่วหัวด้วยสายหูอินดูบราซิลนะครับช่องต้องไบโอเทคก็ต้องหูกากซากครับพี่น้องครับนะเบิ้งครับตัวนี้นะครับนะโครงสร้างร่างกายดีเหลือเกิน พี่เหลืองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะมื้อนี้มีบักหลายเลย
แมนครับมีหลายครับ40 กว่าตัว
จั่วหัวเลย
แมนครับจัวได้หูยาวเลยครับ
มา ตัวนี้ลูกไผ่ครับผม
สวยๆ ตัวนี้ลูกฟินิกส์ครับ
ลูกสาวฟีนิกซ์
แมนครับ
นะได้ลูกโตแล้วครับ
ได้ลูกตัวแรกแล้วครับลูกตัวแรกว่างหนึ่งหันแมนครับ
ได้ลูกตัวแรก อ๋อครับนะฮะ กระสีนะครับนะฮะตัวนี้เปิดไปหลายวันไหนครับ
ตัวนี้ 49,000 บาทครับ
49,000 บาทนะครับนะฮะ
แมนครับ
ใบยาวๆหน้าคมคมลำตัวยาวอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับพี่น้องครับนะฮะอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนะฮะตัวนี้มันเพึ่งคลอดลูกเนาะนะครับนะแต่ลูก
แมนครับลูกได้1 เดือนครับ
มันบ่อยู่หรอครับนะฮะมันไปเที่ยวมันไปนครสวรรค์
<laughs>
นะครับพี่
ไปนครสวรรค์แล้วครับ
ตัวนี้ 49,000 บาท
แมนครับ
นะครับนะฮะนาโนกสะโพกนู้นครับพี่น้องครับนะ คอขาดีนะครับนะไม่ซื้อแบบนี้จะซื้อแบบไหนตะกี้ราคาเป็นแสน
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ นะครับลูกสาวฟินิกซ์ย่างงามครับนะโอเคครับผมตัวต่อไปเลยครับนะ
ไป ตัวต่อไปก็
ตัวนี้ท้ายไปแล้วครับตัวนี้ลูกสาวเจ้ารักเนาะ
สายหูกันครับ แมนครับ
นะเพราะว่าตัวนี้ผมแอบท้ายไปแล้วนะครับลูกสาวเจ้ารักครับผมนะครับนะตัวนี้พร้อมผสมนะครับนี่
<laughs> แมนครับเป็นสัตว์เมื่อวานนี่แหละครับผสมมือนี่กับท่านครับ
หน้าหวานหวาน นะครับนะพี่ครับเอาออกมาโชว์หน่อยสิตัวนี้แหละนะครับจะได้ขายก้อนมู
<laughs> ครับ ครับ <laughs>
นะครับนะเพราะว่าผมลงนั่นไปละนะครับนะตัวนี้ครับลูกสาวเจ้ารักครับผมนะใบเปิดกว้างนะครับดีมากครับผมดั้งคมครับนะลำโตยาวนะครับนะงัวตัวนี้เป็นงัวที่ใบเปิดดีนะครับเป็นงัวใบเปิดแล้วก็โบดเข้าไปเคิงใบเนาะ
ครับ
นะโบดเข้าไปเคิงใบนะครับนะตัวนี้หนาดีครับพี่น้องครับนะ ปกติงัวทรงนี้นะครับนะเสียให้ลูกดีนะครับตามที่ผมไปถ่ายคลิปมานะไม่ต้องเสียผมดอกไปไล่เบิ้งคลิปเอา นะครับนะมันเป็นงัวที่ ใบเปิดดีครับนะฮะ ใบบ่หลายแต่ทรงมันดีนะครับงัวแบบนี้สิให้ลูกดีพี่น้องครับนะครับนะก้านโตดีนะครับนะฮะก้านโตดีทรงดี พี่เหลืองครับตัวนี้เปิดจักบาทครับ
ตัวนี้ 35,000 บาทครับ
35,000 บาท
แม่นครับ
บาทพี่น้องครับนะตะกี้พี่น้องครับราคานี่ตัวรุ่นนี้มันต้องนะครับนะต้องเป็นแสนนะครับนะต้องเป็นแสนนะเมื่อนี้ช่วงนี้นะครับนะตัวนี้เลย
<laughs> ครับ
35,000 บาทเนาะ
แม่นครับ
35,000 บาทครับพี่น้องครับนะ
35,000 บาทครับ
โอเคครับนะเอามาตัวนี้ครับสายหูอยู่ปะเนี่ย
บอครับนี่เป็นเข่าเขตเข่าหมวดหูสั่นนะครับ
โอเคครับไล่มาเลยครับนะฮะ
อ่า
อยู่ข้างนอกบ่เกี่ยวนะครับนะฮะอันนี้ข้างนอกบ่เกี่ยวเอาตัวนี้นะครับพี่เหลืองครับโคมนี่นะครับ
อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
นะแม่ลูกครับผม
ครับ
นะครับนะฮะ เปิดไปหลายไหมครับพี่
15,000 บาทครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
15,000 บาท
ครับ
พี่น้องครับนะฮะ
<laughs>
15,000 บาทลูกโตแม่พร้อมครับนะฮะลูกโตแม่พร้อมครับพี่น้องครับนะ15,000
ครับ ครับ
บาทครับนะฮะ
ไป
พี่น้องครับนะ
ขอบคุณรถ ไป
ราคานะครับนะราคานี้มีเสียวนะครับ
ครับ
ต่อไปเลยครับผม
ตัวต่อไปเป็นสาวน้อยนะครับลูกสาว KF31 ครับ
ตัวนี้ลูกสาว KF31 ครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้เปิดร้านไหมครับพี่
แม่นครับ ตัวนี้ 18,000 บาทครับ
18,000 บาทขึ้นไหมครับ
ครับ ยังครับประมาณ 13-14 เดือนครับแม่นครับ
ยังเนาะสาวน้อย อ๋อเพิ่ง 13-14 เดือนครับพี่น้องครับนะฮะ
เด็กๆอยู่ครับ
ต่อไปเลยครับไปอย่างเร็วๆครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับ
ครับ
แม่ลูกลูกชายครับ
อ๋อแม่ลูก
ออก
ลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับนะฮะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ครับนะฮะ โครงสร้างร่างกายดีครับนะแม่นี่โครงสร้างดีครับพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวนะครับแข้งขาดี
ครับ ครับ
ลูกตัวผู้ครับลูกก็ดีครับพี่น้องครับนะลูกก็แข้งขาดีเลี่ยมโตงาม
แม่นครับ
นะครับนะเลี่ยมโตงาม พี่เหลืองตัวนี้หลายไปไหนครับผม
แม่ลูกนี้ 33,000 บาทครับ
แม่พี่น้องครับนะแม่ลูกโค้มหนึ่งครับ33,000 บาทครับนะพี่น้องครับนะโอ้ครับนะมันราคาเป็นสื่อดีครับพี่เหลืองครับนะ
ครับ แม่นครับ อันตัวนี้เป็นสาวนะครับ
โอ้ละ ตัวนี้เป็นสาวครับพี่น้องครับนะ
แม่นครับสาว 17-18 เดือนครับสาวใกล้ผสมแล้วครับ
17-18 เดือนนะครับสาวใกล้ผสมครับพี่น้องครับนะฮะ
แม่นครับ
ลำโตดีนะครับนะแข้งขาดีนะครับยังไงได้อีกครับพี่น้องครับนะยังไงได้อีก
ครับ เอาบ่จูงก็ได้เตี้ยจูง จูงตัวพุ่นก็ได้
พี่เหลืองครับนะตัวนี้เปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ
ตัวนี้ 21,000 บาทครับ
21,000 บาท
แม่นครับ
นะครับนะพี่น้องครับราคา 21,000 บาทนะครับนะราคานี้มีเสียวเป็นอย่างมากครับพี่น้องครับแข้งขาดี
ครับ
สาวความผสมครับนะผู้ใดนะครับนะอยากได้งัวไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอาครับอยู่นี่นะครับนะ
ตัวนี้เป็น ท้อง8 เดือนนะครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง8 เดือนแล้วครับ
แม่นครับเท่า
เอาไปรุ่นรางวัลได้เลย
แม่นครับเอาไปรุ่นลูกได้เลยครับท้อง 8 เดือนแล้วครับ
ครับ นะครับนะท้อง
ราคาเบาๆครับตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
21,000 บาทครับ
แม่พี่น้องครับนะราคา 21,000 บาทครับพี่น้องครับนะเอาไปนี่รุ่นรางวัลได้เลยนะครับนะฮะ
ท้อง8 เดือนครับ <laughs> ครับ
นะพี่น้องครับนะราคานะครับราคาเป็นตะซื้อครับพี่น้องครับนะฮะ
ครับ ตัวนี้กระท้อง9 เดือนนะครับนี่
ตัวนี้ทอง9 เดือน
แม่นครับตัวนี้
แม่มึงเอาไปนี่บ่แม่นสีนะครับนะฮะเอาไปนี่ก็คือนะฮะ
ใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆไซส์ 145 บวกแล้วครับเนี่ย
145 บวกโครงสร้างดีนะครับนะฮะทอง 9 เดือนนะครับนะพี่น้องครับนะเอาไปบ่ฮอดเดือนนะครับนะออกแน่นอนนะครับนะฮะเอาไปนะครับในอีก2
ครับ ท้อง9 เดือนครับ <laughs> แม่นครับ
อาทิตย์คลอด
นมมาแล้วครับ
ครับพี่น้องครับนะ
26,000 บาทครับตัวนี้
26,000 บาท
แม่นครับ
นะครับนะ26,000 บาทมาเลยครับมาเร็วๆเลยครับพี่น้องครับนะฮะ
อันนี้เป็นเทาโบ๊ทสวยๆครับหนาๆครับ
เทาโบ๊ท สวยๆนะครับหนาๆครับผมนะโครงสร้างดี
ตัวนี้ท้อง อเมริกา779ครับ
ของอเมริกา 779นะครับนะ
ใช่ครับอเมริกา 779ตัวนี้
ครับ
32,000 บาทครับท้อง5 เดือนครับ
32,000 บาท
ครับ
นะพี่น้องครับนะ32,000 บาทครับนะโครงสร้างดีนะท้องเรียบร้อยครับผมรับประกันท้อง
ครับ ครับรับประกันท้องและตำหนิครับ
มาเลยครับนะครับนะอยู่นี่ปานตลาดนัดครับพี่น้องครับนะ
<laughs>
มาเลยครับนะตัวนี้
ตัวนี้เป็น
มีลูกไหมครับ
แม่ลูกนะครับ ลูกออกได้20 วัน
อ๋อลูกออกนะเป็นโค้มครับพี่น้องครับนะลูกออกได้ 20มือครับนะ
แม่นครับ ลูกกันล้วนนี่แหละครับน่ารักน่ารัก
โอ้ลูกน่ารักลูกตัวเมียตัวผู้ครับ
น้ำน มแตกๆครับ
ลูกตัวผู้ป่ะครับ
ตัวเมียครับนี่ลูกตัวเมีย
อ๋อลูกตัวเมีย นะครับนะลูกตัวเมียพี่น้องครับนะโคมเลยนะครับลูกมันอายุ20วันครับนะแม่โค้งสร้างดี
แม่นครับ แม่นครับ โครงสร้างใหญ่ครับ
นะครับนะโค้งสร้างง่ายเลยนะครับนะ
31,000 บาทครับ
31,000 บาท
แม่นครับ 31,000 บาทครับ
พี่น้องครับนะ 31,000 บาทครับพี่น้องครับนะ <laughs> ถูกใจจริงๆครับนะมาเลยครับนะพี่น้องครับมาเร็วๆครับนะ
ตอนนี้ท้อง พร้อมจะออกแล้วนะครับเนี่ย
ไปเร็วๆครับพี่น้องครับนะ
นมไข่แล้ว
อันนี้ท้องพร้อมสีออก
แม่นครับ
มานี่นะครับนะท้องง่ายแล้วครับนะสะโพกกระยุบแล้วครับนะ
ครับ ครับตะโพกยุบแล้วครับนมไข่แล้ว
นะครับนะ ครับนะเอาไปก็คือเอาไปรุ่นรางวัลได้เลย
ท้อง9 เดือนครับ แม่นครับไปรุ่นได้เลยครับรุ่นรางวัลรุ่นลูกได้เลย
ครับ ลุ้นลูกได้เลยพี่เหลืองแบบนี้เท่าไหร่ครับ
23,000 บาทครับ ใช่ครับ 23,000บาท
23,000 แม่พี่น้องครับนะ23,000 บาทสันดา <laughs> เบิ่งราคาพี่น้องครับนะวัวดีมีคุณภาพนะราคาจับต้องได้ต้องที่นี่ครับนะอิสระฟาร์มเมืองพลครับวัวดีมีคุณภาพรับประกันตำหนิครับนะ
<laughs> ครับ ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกแรกลูกแดงๆ
ป๊าโต นะครับนะเบิ้งแม่เบิ้งลูกครับนะแม่โค้งสร้างดีนะครับโค้งสร้างดีนะลูกสีดีเลยลูกโตแม่พร้อมครับนะครับนะลูกโตแม่
ลูก แม่นครับ
นะครับนะเป็นตาหักขนาดครับแม่โค้งสร้างดีครับลูกกงาม
แม่นครับสูง150 บวกครับ
น้ำนมก็ดี แม่นะครับนะ150บวกครับนะลูกนี่หลังเป็นแผ่นเลยครับนะพี่น้องครับนะฮะพี่เหลืองเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก39,000 บาทครับ
39,000 บาท
ครับ
แม่พี่น้องครับนะ39,000ครับนะฮะ
อันนี้เป็นแม่ลูกคือกันนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกแรกครับลูกตัวแรก
ครับนะครับ พี่เหลืองครับตัวนี้โคมนี่จักบาทครับ
แม่ลูก25,000 บาทครับลูกตัวเมีย
25,000 บาทลูกตัวเมียครับพี่น้องครับนะฮะโค้งสร้างดี
ครับ ครับ
นะครับโค้งสร้างดีพี่น้องครับนะฮะไปเร็วๆเลยราคาแบบน่าซื้อน่าจับจองเป็นอย่างยิ่งนะครับนะฮะ
อันนี้เป็นสาวน้อยนะครับสาวน้อยเอาไปก่อนตัวนี้ฮะ
สาวน้อยนะสี แดงแบบเจ็บปวดมากนะครับนะฮะ
แม่นครับสาวน้อยแดงๆ
สีแดงเจ็บปวดมากครับนะฮะตัวนี้จักบาทครับพี่
ตัวนี้21,000 บาทครับ
21,000 บาทนะสีแดงแดงครับนะฮะทำเขาเรียบร้อยนะครับนะฮะสีแดงดีมากครับตัวนี้นะครับโค้มครับ
ทำเขาแล้วครับ ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ผสมแล้วหัวโล้น
แม่ผสมแล้วท้องไหมครับหรือรอ
เขาโบดแม่นครับ ยังครับเพิ่งผสมครับเพิ่งผสมได้มือสองมือแล้วครับ
อ๋อเพิ่งผสมไป ลูกตัวผู้นะครับหนังหนาหนาย่นย่นครับนะฮะหนังหนาหนาย่นย่นนะครับนะฮะแม่เพิ่งผสมไปแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับโคมนี้
แม่นครับ ครับ ครับ แม่นครับ 27,000 บาทครับแม่ลูก
27,000 บาทครับนะเบิ้งครับพี่น้องครับโค้งสร้างดีๆนะครับนะพร้อมลูกพร้อมพี่น้องครับเอาไปกับผสมได้อีกครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับนะมาถึงไหนแล้วครับ
นี่ครับเป็นแม่ลูก
นี่พี่น้องครับนะฮะ แม่ลูกครับพี่น้องครับนะฮะ
แม่ลูกตัวเมีย
แม่แล้วก็ลูกตัวแม่พร้อมเป็นโคมครับ
แม่นครับ แม่ก็ผสมแล้วนะครับ
แม่โค้งสร้างดีเลย ผสมไหมครับ
ผสมแล้วครับ
ผสมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะ
ผสมล่อพันรอบครับนี่
ครับผสมไปเรียบร้อยแล้วตัวผู้
แม่นครับ ลูกตัวเมียครับแม่นครับลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่ นะครับลูกตัวแม่นะครับนะฮะโคมนี่หลายไปไหนครับไอ้
28,000 บาทครับ
28,000ครับพี่น้องครับเบิ้งครับนะฮะแม่กับผสมแล้วนะครับได้ลูกตัวแม่พร้อมนะครับนะฮะไม่ซื้อแบบนี้ท่านจะไปซื้อแบบไหนครับพี่น้องครับนะฮะ
แม่นครับ พี่ก็ได้บ่จุงๆก็ได้ ให้เรา ท้ายรถ
วัวดีมีคุณภาพครับนะราคาจับต้องได้
ครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
นี่ แม่ลูกเลยนี่
แม่ลูกแม่ท้อง3 เดือนรับประกันท้องครับ
นะครับแม่ท้อง3 เดือนแล้ว
แม่นครับ
อ๋อครับผม
ซื้อ2 ได้3เลยครับ
ซื้อ2ได้3ครับโคมนี่ครับนะฮะลูกตัวผู้ดีเนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับราคาครับ
21,000 บาทครับซื้อ2ได้3 แม่ลูก
21,000 บาทซื้อ2ได้3 ถือโตจากบาทคิดเบิ้งเอาพี่น้องครับนะฮะ
แม่ท้อง 3เดือน <laughs> ครับอันนี้กับแม่ลูกนะครับนี่
ถูกกว่านี้ก็แจกฟรีไปแล้วครับนะฮะ
อันนี้แม่ลูกเหมือนกัน
ครับ
แม่ลูกอันนี้แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
11,500 บาทครับ
10,500
แม่นครับ 11,500 บาทครับแม่กับลูกลูกตัวเมีย
พี่น้องครับนะเบิ้งพี่น้องครับนะราคาหมื่นนิดๆครับนะ
ครับอ่ะเอาตัวนี้นะครับอันนี้
โอ้นะสุดจัดเลย
พี่สาวนี่ครับแม่สาวท้องนะครับนี่
แม่สาวทองครับผม
อันนี้ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือน
ครับ
แหมพี่น้องครับท้อง7 เดือนครับลูกตัวผู้ตัวแม่ครับไอ้
บอได้อันนี้เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
อ๋อแม่สาวทองแรก
แม่นครับ
นะครับแม่สาวทองแรก
19,500 บาทครับ ท้อง7 เดือน
19,500 บาทครับพี่น้องครับนะฮะแม่สาวแรกเนาะท้องเดือนนะครับไอ้
ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7ครับนะเอาไปกับนะครับอีก
เอาตัวนี้แล้วบัดนี้ครับนี่ราคาพิเศษ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้สาวน้อย 5,500 บาทครับ
5,500
5,500ครับ
โอ้พี่น้องครับ
<laughs> เครื่องเงินครับว่าแม่สาวหน่อย
งัว พี่น้องครับนะงัวสาวน้อยครับ5,000 ครับพี่น้อง
เอาจุ่มเนี่ยไปเลยครับบัดนี้
เอา
ยก3ตัวนี่
ยก 3ไหน
ตัวละ นี่แหละครับแดงเท่าตัวละ 9,000 บาทครับ
ตัวละ 9,000 บาท
3 ตัว แม่นครับ
3ตัวครับพี่น้องครับนะ
ยก3ไปเลยครับตัวละ 9,000 บาทครับ
ยก 3 ไปเลยครับนะตัวละ 9,000 ครับพี่น้องครับนะ ตัวละ 9,000 ครับตัวแม่เนาะ ตัวแม่ครับนะ
ครับ
สาวน้อยครับตัวละ 9,000 บาทครับพี่น้องครับนะ
แม่นครับนี่นะครับตัวหนึ่งผูกอยู่พี่
นะ นี่ตัวละ 9,000 ครับพี่น้องครับนะเบิ้งเอา
ครับ ครับ
นะครับโอ้ยพี่น้องครับนะมันราคาเป็นตัวซื้อครับนะ
มาตัวนี้บัดนี้ครับเป็น
มานี่ครับนะ
แม่สาวท้องครับหัวโล้น
สาวท้องหัวโล้น
ครับ ตัวนี้ท้อง6 เดือน 25,000 บาทครับ
พี่น้องครับ 25,000 บาทท้อง6 เดือนครับนะหัวโล้นพร้อมครับพี่น้องครับนะ
แม่นครับ
โอ้โหตัวนี้เป็นตา <laughs> ตัวนี้โค้งสร้างดีเป็นตาซื้อครับพี่น้องครับนะท้องใหญ่แล้วพร้อมครับ
ครับเป็นบามันครับท้อง6 เดือน 25,000 บาท
ครับนะ25,000 บาทนี่เลยพี่น้องครับนะแม่โค้งสร้างใหญ่เลยนะครับนะฮะลูกนาสิรีดนมเพราะว่าลูกนี่อ้วนท้วนดีเหลือเกิน
แม่นครับ
นะครับนะลูกตัวนี้ลูกกันไหมครับนี่
แม่นครับนี่ลูกเขาครับ
แม่งมาเนี่ยนะครับนะลูกหลังปูเอิดเติดได้พี่น้องครับนะรีดนมแม่หลายมานี่นะครับนะให้ลูกดีครับนะแม่นี่ให้ลูกดีเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่เลย
ครับ แม่นครับ
นะครับนะเบิ้งลูกเพิ่นครับนะลูกนี่แบบโอ้ครับนะเบิ้งครับเลี่ยมโตนะครับเลี่ยมโตดีเลยจักบาทครับไอ้สิ
ครับ 49,000 บาทครับ
49,000บาทโค้มหนึ่ง
แม่นครับแม่ลูกครับ
ลูกจะเดือนละครับ
ลูกนี่ประมาณจะ8 เดือนละครับ
8 เดือนแล้วครับนะเบิ้งครับนะนี่นะดี
ครับ 4 เดือนครับ โอ้4 เดือนครับ <laughs> ตอบผิดมันตัวใหญ่กว่าอายุนะครับ
4 เดือน4 เดือน โอ้ครับมันใหญ่เกินอายุนะ4 เดือนครับนะฮะ
<laughs> ครับแมนตัวใหญ่หลายเลยว่าเป็น8 เดือน
โอเค
ลูก4 เดือน
ครับผมนะครับนะลูก4เดือนครับนะนี่นะครับอยากกินนมครับพี่น้องครับนะฮะ
ไปครับ ไป
นี่ ครับมาลูกครับนะฮะเบิ้งครับนะลูกนี่
อันนี้เป็นสาวน้อย
สาวตัวนี้สาวน้อยครับ
แมนครับสาวน้อย 12 13เดือนครับตัวนี้
สาวน้อยโบ๊ท ครับพี่น้องครับนะเครื่องดำ
แมนครับ
นะครับเครื่องดำตัวนี้นะครับนะโบ๊ทสาวน้อยจักบาทครับไอ้ยังสิ
ตัวนี้16,000 บาทครับ
16,000 บาท
ครับ
16,000 บาทครับพี่น้องครับนะแม่
ครับ
สาวโบ๊ทโบ๊ทครับนะหางดำหางผู้หางดำสนิทเงา
ครับ โบทเทา ครับ
นะเกือบลากดินแล้วครับนะครับนะ นี่มาเลยครับนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสาวกันด้วยครับสาว
ตัวนี้เป็นสาว
แมนครับสาว
ครับ
13 14 เดือนเท่ากันครับ
13 14 เดือนสีดำ
แมนครับสีดำ
นะครับนะผู้มักงัวดำครับพี่น้องครับนะ
ครับสายดำก็
ครับตัวนี้จังซี่เปิดไปร้านไหมครับไอ้
11,000 บาทครับ
11,000 บาท
แมนครับ
นี่พี่น้องครับนะราคา 11,000 บาทนะครับนะคิดเบิ้งเอาละกันนะครับราคา
ครับ
นะราคาจับต้องได้นะราคาแบบน่ารักน่ารักนะครับนะ
ครับราคาจับต้องได้ครับ ราคาเกษตรกร
แม่นี่ดีแบบนี้มาเลยนะครับนะนา
อันนี้สาวดาวแฟนซีครับ
สายแฟนซีพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะ
<laughs> ดาวแฟนซี ครับ
สีดีนะ
สีดีครับ
สีดี สีดีเลยนะครับเต้หนาโพ
ครับ หนาพัวอันนี้หนาแดนหางดอกความครับ
นะครับนะหนาโพ โอ้หนาแดนหางดอก
<laughs> ครับ
นะครับครบเครื่องเลย
ครบเครื่องอัตลักษณ์ครับว่า
นะเต้แห่งเรื่อง
ครับ
เนื้อหนังเขาเนาะโครงสร้างดี
แม่นครับเนื้อหนังดี
นะงัวแบบนี้ให้นะครับนะให้ลูกนะครับ บางทีมันก็บ่ได้ให้ลูกนะแดนคือแม่มัน
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับนะเขาหาพลอยดีใส่ครับจังสีราคาอะไรไหมครับไอ้
ครับ 13,000 บาทครับ
13,000 บาท
ครับ
พี่น้องครับนะโค้งสร้างดีเลยเด้อเดี๋ยวตามไปเบิ้งอีกเทียนึงก่อน
แม่นครับ <laughs>
นะครับนะนี่13,000 บาทนะครับนะหน้าแดนหางดอกแต่โครงสร้างนะสุดยอดมากนะครับนะ
รา คาเบียดเบียนเนี่ยเลยครับ
ราคาเบียดเนื้อเลยล่ะครับนะราคานั่นเลย
ขายราคาเนี่ยแหละครับราคาเบียดเบียนเนี้ยเลย
นะครับ แม่นี่ท้องไหมครับไอ้
แม่นี่ท้อง5 เดือนครับ
แม่นี่ท้อง5 เดือนครับโค้งสางไงกระบาลดีเขาเป็นบงเลยครับพี่น้องครับนะฮะสูง150บวกนะครับนะ
สูง 145 บวกครับ แม่นครับ ครับ
ท้อง5 เดือน
ครับ
ไอ้เปิดไปแล้วนะครับ
29,000 บาทครับ
29,000 บาทนะครับนะโค้งสางดีเหลือเกินครับพี่น้องครับนะนี่มาเลยครับหน้าโหนกโหนกใบ โบ๊ทโบ๊ทครับนะครับนะ ที่ท้องไหมครับไอ้นี่
อัน นี้ท้อง6 เดือนกว่าครับแม่ดอกคูณ
หก แม่ดอกคูณลูกสาวใครครับ
อันนี้น่าจะเป็นลูกกระทบจากลูกตัวใดเด้อครับเนี่ย <laughs> ครับ
ครับผมบ่เป็นยังครับโค้งสร้างดี หน้าโหนกสะโพกนูนนะครับพี่น้องครับนะฮะ
ครับ ท้อง6 เดือนท้องกับช็อกโกแลตนะครับตัวนี้
ทองช็อกโกแลตนะครับ
แมนครับ
ไอ้เปิดร้านไหน
32,000 บาทครับ
32,000 บาทครับพี่น้องครับนะฮะมาเลย32,000
ครับ
บาทนี่เลยนะครับนะสาวงามครับนะ
ตัวนี้สาวท้อง9 เดือนครับบ่เกิน10 มือออกลูกครับตัวนี้เอาไปลุ้นกินน้องได้เลย
ท้อง 9เดือน โอ้นะครับเอาไปรุ่นกินน้องเลยครับพี่น้องครับนะแบบนี้ครับ
<laughs> เอาไปลุ้นได้เลยครับลุ้นรางวัลได้เลยกินน้องได้เลย
ครับนะ ครับตัวนี้ไอ้เปิดร้านไหน
ตัวนี้ 25,000 บาทครับ
25,000 บาทครับพี่น้องครับนะฮะ25,000 บาทนะครับเอาไปก็คือรุ่นรางวัลเลยครับพี่น้องครับทองง่ายแล้วครับนะครับ
แน่นครับ ครับ
นะนี่นะครับท้องใหญ่แล้วมาครับนะตัวสุดท้ายท้ายสุดของรายการครับนะฮะ
สุดท้ายท้ายสุด
ท้ายสุดของรายการนะครับนะฮะ
อันนี้ท้อง
ลำตัวดี
ท้อง7 เดือนนะครับตัวนี้
ท้อง7 เดือนนะครับนะฮะ
เทาโบส
เทาโบสนะครับนะบ้านเฮาเอิ้นงัวมุมเนาะแบบนี้
หนาๆลึกๆแม่นครับ
นะครับนะโค้งสร้างร่างกายดียืนสวยสง่างามนะเขาเป็นวงนะครับพี่น้องครับนะฮะ นะตัวนี้ท้องกี่เดือนครับไอ้
ตัวนี้ท้อง7 เดือนครับ
7 เดือนแล้วโอ้ครับนะครับนะไอ้ซีไอเปิดไปไหน
แม่นครับ 27,000 บาทครับ
27,000 บาท
ครับ
27,000 บาทโอเคครับนะวัวดีมีคุณภาพต้องที่นี่
แม่นครับ ครับ
สาวงามกาลเกตตอนนี้ <laughs> เป็นผมเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ฟาร์มผมเลย
โอ้ครับ
นะครับนะฮะผมซื้อจากที่นี่
ครับ
นะฮะหมูหันพอลุงมาถ่ายคลิปน้องเคยซื้อเลย <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นผมการันตีนะครับนะผมซื้อจากนี้เลย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับตูมือเรียงดีเรียงดี ถ้ามีผู้ใดสนใจมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับเบอร์ติดต่อก็ 085-766-5054 ครับ ทาง Facebook กับอิสระเงินจันทร์ครับ ครับ
ครับผมพิกัดครับ
add ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ
นะครับผมไลน์กับเบอร์นี้พิกัดอยู่ที่ไหนนะครับ
แมน พิกัดอยู่ที่ บ้านโนนเมืองตำบลโนนข่าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
โอเคครับผู้ใดสนใจเอากิ้งกลางมาได้เลย
แมนครับกิ้งกลางมาได้เลยครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ